กวางฟ้ารุ่งเปิดใจถึงพิ้งกี้สาวิกาหลังปล่อยตัวชั่วคราว กวางฟ้ารุ่งเปิดใจถึงสาวพิ้งกี้สาวิกาหลังจากที่ศาลได้มีการปล่อยตัวชั่วคราว โดยเป็นเพื่อนสนิทที่รู้จักคอยช่วยเหลือกันมาตลอดร่วมสิบปี พร้อมทั้งพูดถึงสาวพิ้งกี้ หลังจากที่สาวพิ้งกี้ได้ออกมาจากเรือนจำเธอดูการเติบโตขึ้น ทั้งภายในและภายนอก คิดว่าสิ่งที่พิ้งกี้ได้เจอมาแถมเป็นการอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่อัปเกรดเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นมาเลย ส่วนเรื่องมีคนแอบอ้างว่าเป็นผู้จัดการของพิ้งกี้ไปเอาเงินค่าตัวพรีเซนเตอร์มาแล้ว กวางเองก็รับรู้ตามข่าว แต่ที่บอกตั้งแต่สมัยไหนแล้ว พิ้งกี้เป็นคนทำอะไรเองทุกอย่างเลย ดูแลตัวเองมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ การรับงาน แม้แต่การรับงานที่พิจารณาด้วยตัวเอง จัดการเองหมดเลยค่ะ มีวิธีคิดที่ดีขึ้น เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ตรงนั้น โดยน้องก็เคยได้ร้องไห้ให้เห็น น้องระบายทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีกทั้งแคร์คนที่อยู่รอบๆว่าจะคิดยังไง อีกหนึ่งกำลังใจคือน้องอารยา ลูกของกวาง ทั้งพิ้งกี้รักและเอ็นดูมาโดยตลอด ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ